ปัจจุบันเทคโนโลยีด้านอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ ได้เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของคนเรามากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อความสะดวกสบายในทุกๆด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สำหรับห้องพักอาศัยและก็บ้านอัจฉริยะ ที่ใช้ระบบควบคุมการทำงานเป็นแบบอัตโนมัติ โดยใช้เทคโนโลยี IoT ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมแสงสว่าง ระบบควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้า และระบบรักษาความปลอดภัยในห้องพักนะครับ
อย่างไรก็ตามเจ้าของบ้านพักหรือผู้อาศัยจำเป็นต้องมีความรู้พื้นฐานและทักษะในทางด้านไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์และเทคโนโลยี IoT นะครับ สำหรับการติดตั้ง และการใช้งานอุปกรณ์อัจฉริยะเหล่านี้นะครับหรือแม้กระทั่งผู้สนใจ ประกอบวิชาชีพเป็นผู้ประกอบการทางด้าน IoT นะครับเพื่อออกแบบและติดตั้งระบบควบคุมห้องพักหรือบ้านพักอัจฉริยะด้วยเช่นกันนะครับก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมอาจารย์อธิโรจน์มโน
และผมอาจารย์อภิรักษ์เสเดชเราสองคนเป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยครับ
วันนี้มาพบกับเราสองคนในรายวิชาหลักสูตรนักออกแบบและติดตั้งระบบควบคุมห้องพักอัจฉริยะด้วยเทคโนโลยี IoT ครับ
ครับผม
สำหรับเนื้อหาในหลักสูตรนะครับเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างครับอาจารย์ในครั้งนี้
ก็หลักสูตรของเรานะครับเราก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับ เนื้อหามันเราของเรามีทั้งหมด5โมดูลด้วยกัน นะครับ
ครับ
โดย โมดูลที่1เราจะเรียนเกี่ยวกับอะไรเราก็จะแนะนำเกี่ยวกับ การประยุกต์ใช้งานนะครับเทคโนโลยีสำหรับห้องพักอัจฉริยะนะครับ ต่อมาในโมดูลที่2เราก็จะว่าด้วยเรื่องของมาตรฐาน ทางไฟฟ้านะครับ การทำงานของอุปกรณ์ควบคุมในห้องพักอัจฉริยะ ทั้งในส่วนของอุปกรณ์ไฟฟ้าสัญลักษณ์ของอุปกรณ์ต่างๆรวมถึงการอ่านแบบนะครับ ต่อมา ในส่วนของโมดูลที่3นะครับ ทีนี้เราจะศึกษาเกี่ยวกับอะไรเราก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับเทคนิคในการออกแบบระบบควบคุมห้องพักอัจฉริยะ เราจะได้รู้จักกับคุณสมบัติการเลือกใช้งานอุปกรณ์การกำหนดจุดติดตั้ง อุปกรณ์ในห้องพักอัจฉริยะนะครับ
แล้วเรามาเรียนรู้ต่อเลยนะครับในโมดูลที่ 4 ก็คือเป็นเกี่ยวกับเนื้อหาเกี่ยวกับเทคนิคการติดตั้งระบบควบคุมห้องพักอัจฉริยะนะครับให้เราได้รู้จักกับเครื่องมือนะครับสำหรับการติดตั้งรวมทั้งการติดตั้งระบบต่างๆนะครับภายในห้องพัก ประกอบด้วยอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์นะครับ รวมถึงการติดตั้งแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือเป็นโมดูลที่ 5 ซึ่งเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเทคนิคการ ตรวจสอบระบบควบคุมห้องพักอัจฉริยะด้วยนะครับ แล้วก็เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ การใช้งานเครื่องมือวัดทางไฟฟ้านะครับ การตรวจเช็ค การวิเคราะห์ปัญหา ตลอดจนการบำรุงรักษาอุปกรณ์ครับอาจารย์
ครับผม
ครับผมถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ เราก็เข้าสู่บทเรียนกันเลยครับผม